เบิ่งเบิ่งพี่น้อง มากินข้าวจี่ทาไข่เนาะข้อย อันนี้บ่แม่นเชฟกระทะฮ้างเลยพี่น้อง เชฟกระทะรั่ว คันเชฟกระทะฮ้างเพิ่นปังปังตั่ว บ่มีอาหารพี่น้อง อาหารเช้า ทอดข้าวจี่ทาไข่ เมนูนี้แซ่บคักพี่น้อง ใส่ไข่สองหน่วยพอ บ่ได้ลงทุนหลาย เนี่ย เชฟกระทะรั่ว ทอดข้าวก่อนพี่น้อง ข้าวเหนียวกินบ่เบิด เอามาทอด ทอดทาไข่ ถ่านบ่มีพี่น้อง เลยทอดแต่กระทะ ใส่ไข่จักสองหน่วย เนี่ย ใส่ปลาแดกคือเก่า เนี่ย แล้วก็ตีตีตีพี่น้อง เอาข้าวจี่ทอดไว้ว่างหั้นลงไปบาดนี้ คนคนหน้าคนหลังแล้วก็ ทั่วถึงก็จวดลงหม้อเลยบาดนี้ หม้องมันสิแซ่บ เอาไปทอดพี่น้อง เนี่ย อุ้ยเป็นตาแซ่บคัก อบอบอบ คันบ่ติว่าน้ำมันหลาย แซ่บคักเดะนี่พี่น้อง เชฟกระทะรั่ว เนี่ยพริกพี่น้องพริกพริก เปี้ยน พอมันแห้งมันเหลืองแล้วก็เอาเลยพี่น้องทอดไปเรื่อยๆ สักสองสามปั้น สามปั้นพอดี เช้าสวยแลง <laughs> พี่น้อง เรียบร้อยแล้วเด้เด้นะ เนี่ย อุ้ย เหลืองอ้อยมอย เป็นตาแซ่บคัก โอ้ย แซวๆปานตลาดนัด เนี่ย ปั้นสุดท้ายแล้วเด้นี่ อุ้ย เหลืองอ้อยมอย หอมห่วยห่วย ทั้งหอมผักหอม ทั้งหอมไข่ เนี่ยพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ เนี่ย เรียบร้อยเลยนี่สามปั้น ส่ำหัวหมาเหงา กินตั่วบาดนี้ เนี่ย หอมห่วยห่วย มาแหมมากินนำข้อยบาดนี้ แซ่บสุด โอ้ย ผมร่วง เนี่ย อุ้ย แซ่บคักพี่น้อง ร้อนร้อน แห่นไปข้าวจี่ทาไข่ บ่มีเตาถ่านทอดดอกพี่น้อง แซ่บคือเก่า เนี่ย อุ้ย มีแต่ไข่อยู่ข้างใน ร้อนคัก แก้วคาบเข้าไปคาบหนึ่งพี่น้อง เนี่ย อุ้ย แซ่บคักเด้นี่ ข้าวจี่ทาไข่ จากเชฟกระทะรั่ว เสียที่แข้วบ่ดี